เรามีคำถามเกิดขึ้นในใจสองคำถามก็คือว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย เราอยากทำอะไร แล้วความรู้ที่เรามีเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรได้ มันทำให้เราเริ่มต้นที่จะไปเริ่มศึกษาคำว่าเกษตรอินทรีย์ ดวงตากระสินนะคะ อดีตทันตแพทย์ตอนนี้เกษตรกรเต็มตัวแล้วค่ะ ก็เป็นทันตแพทย์ตามสายงานทำงานมาสัก สิบห้า ปี ก็เริ่มอยู่ๆดีๆมันก็ปวดหัวขึ้นมา หาสาเหตุไม่เจอความดันขึ้น ไปตรวจแล้วหมอก็วินิจฉัยต่อจนทราบว่าเป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมองค่ะ ตัวเองคิดว่าปัจจัยเดียวที่เราควบคุมได้คืออาหารที่เราทานเข้าไป เป้าหมายคือเราอยากมีผักที่ปลอดภัยให้ตัวเราเอง ให้พ่อแม่ให้ คนที่เรา คนที่เราเป็นห่วง ขอมาใช้ที่สถานที่เนี้ย ทำแปลงผัก เมื่อเรามีที่แล้วเนี่ยถือเป็น ต้นทุนที่เราสิ่งที่เรามีเราจะทำยังไงให้ที่เหล่านี้ สามารถผลิตอาหารให้เราทานได้ ผลิตอาหารให้คุณย่าซึ่งเป็นเจ้าของที่คุณอาหรือพ่อแม่เราที่อยู่ที่อื่น มีอาหารที่ปลอดภัยทาน เราก็เลยเดินมาด้วยจอบ ก็เอาจอบมาขุดแปลงทำแปลงผักเล็กๆ เอาจอบมาขุดตามเสารั้ว ปลูกผักที่มันเลื้อย ปลูกถั่วที่มันเลื้อยกับเสา ในแปลงเนี่ยเราใช้คำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ ในการปลูกผักผสมผสาน บริหารจัดการน้ำ แล้วพอเราเริ่มมีผักแทนที่เราจะคิดว่าเราควรจะไปขายทันทีเพื่อมีรายได้ เรามีผักให้ครอบครัวเรากิน เรามีผักไปแจก ชาวบ้านแจกไปถึง โภชนาการโรงพยาบาล แจกไปถึงโรงเรียน ไป ไปวัด ไปเทศบาล แจกทุกแห่งที่เราสามารถเดินเข้าไปหาได้ สิ่งที่เราได้มาเนี่ย มันถึงมันไม่ใช่เงินอะแต่มันมีมูลค่าซึ่งมันตีราคาไม่ได้ เราได้รอยยิ้มจากคนที่รับผัก เราได้พันธมิตร เราได้เห็นความต้องการของ ของโรงพยาบาลที่ต้องการผักอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาไปให้โรงพยาบาล สิ่งที่เราทำอีกบทบาทหนึ่งนอกจากการทำแปลงของเราในฐานะเกษตรกรเนี่ยเรามีหน้าที่เรารู้อยู่ในใจว่าเราต้องการช่วยพัฒนาเกษตรกรหรือผู้ประกอบการให้มีแนวคิดเรื่องการแปรรูปด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ง่ายๆงานในแปลงเราพอเราเริ่มมีมะเขือเทศหนึ่งเราเอามะเขือเทศกินก่อนพอเริ่มพอเรามีกินคราวนี้เราเริ่มมีผลผลิตเยอะเราก็แบ่งไปขายส่วนหนึ่งเราเริ่มแบ่งมาทดลองเรื่องการแปรรูปเลยมะเขือเทศส่วนมากเขาก็จะเอาอบแห้งเราก็จะคิดในความต่างนอกจากอบแห้งมันทำอะไรได้บ้างเราก็เอาลองทดลองทำเป็นอยากทำวุ้นกรอบใส่มะเขือเทศเป็นชิ้นๆด้วยแต่กระบวนการทดลองหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์แน่นอนมันย่อมต้องมีข้อผิดพลาดแต่บางทีข้อผิดพลาดมันสามารถพัฒนาและก้าวเดินไปทำอย่างอื่นได้จากวุ้นกรอบที่มันไม่ได้มันกลายเป็นเยลลี่ฟักทองเนี่ยแนวคิดที่มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเราก็เห็นแม่เรายังทานแยมหรือคนป่วยที่เป็นเบาหวานยังทานแยมเราก็เลยอ่ะแยมถ้ามันมีเนื้อไฟเบอร์มีสารอาหารที่มาจากธรรมชาติและใช้น้ำตาลที่น้อยๆหรือใช้น้ำตาลที่ที่ดีต่อสุขภาพเราจะทำได้ไหมก็พยายามดูว่าแนวคิดแบบนี้มันมันสามารถพัฒนาเป็นอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพได้ไหมอาหารนวัตกรรมได้ไหมก็ลองส่งประกวดดูค่ะ
Run.
สุขภาพก็ลืมไปแล้วว่าป่วย กลายเป็นว่าณตอนนั้นเนี่ยเราทำงานเพื่อเก็บเงินเอาไปซื้อซื้อคอร์สดูแลออกกำลังกายทุกวันนี้อยู่ในแปลงสามไร่บางทีพกโทรศัพท์ไปด้วยเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการนัดหมายติดต่อติดต่องานกับบางท่านโทรศัพท์ที่มีแอปนับก้าวเนี่ยมันเด้งขึ้นมาว่าวันนี้คุณเดินเป็นหมื่นก้าวแล้วแล้วมันก็บ่อยมากในพื้นที่แค่สามไร่แล้วเราเดินไปด้วยเราได้ออกกำลังกายด้วยได้งานด้วยได้ผักที่ปลอดภัยด้วยได้โอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยคือมันได้ผลประโยชน์ได้อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่ตัวเงินเราถือว่าณวันนี้เราพอใจในระดับหนึ่งแล้วเมื่อเราก้าวมาถึงวันนี้ ตัวเองเชื่อว่าความสำเร็จของคนเราอ่ะมันมีตัวชี้วัดที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่ต้องการสุดท้ายอ่ะแค่ต้องการมีสุขภาพที่ดี ถ้าทุกคนมีสุขภาพดี ผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยต่อประเทศมันมันมีมูลค่าสูงกว่าตัวเงินที่เราจับต้องได้ คนเมื่อมีสุขภาพดีก็มีพละกำลังมีศักยภาพที่จะไปช่วยพัฒนาประเทศในสิ่งที่เขา ที่เขาถนัดต่อไป